สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาพบกันนะครับ ช่วงเช้านะครับกับช่องพระติดเหมาในบ้านมานะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองเก้าเก้านะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับ ก็เป็นพระชุดที่เหมามา เอ่อยัง ประมาณได้ได้ได้ทุนละ แต่ว่าค่าส่ง ค่าส่งต่างๆเนี่ยก็ยัง ยังไม่ค่อยได้คืนเท่าไหร่ แต่วันนี้ก็จะมีมา ถูกบ้างแพงบ้างก็ว่ากันไปนะครับ คืนกำไรลูกค้านะครับ ได้นิดๆหน่อยๆกันนะครับ ตอนไปเหมา ที่บ้านมาเนี่ย เราจะให้เขาถูกเราก็เกรงใจเขานะครับ ก็เลย ต้องให้แพงบ้างนะครับ ถูกบ้างแพงบ้าง เฉลี่ยต่อองค์ เราต้องถามเฉลี่ยต่อองค์เข้าไปนะครับ เพราะว่า ถ้าเราตีรวมเยอะๆเลยทีเดียวนะ มันจะถูกไปนะครับ เขาก็จะไม่ค่อย ให้เรานะครับ เขาก็จะว่าเราตีถูกมั่งอะไรมั่งเงี้ยครับ ผมก็เลย องค์นี้เท่าไหร่ องค์นี้เท่าไหร่ไปเลยนะครับ ถามเป็นองค์ไปเลย แล้วก็มารวมกัน พอพอรวมกันได้ปุ๊บเนี่ย เราก็ ต่อราคาเขานะครับ มันก็จะได้ประมาณนั้นครับ ก็จะทำให้เรา พอไปพอมาได้ บ้านไหนบ้านนั้นนะครับ เหมามาที่ไรนี่เบญจภาคีนี่เต็มบ้านนะครับ มีทุกบ้านนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ องค์ที่หนึ่งกันเลยนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ เป็นพิมพ์ก้างปลานะครับ เออน่าจะใช่นะ พิมพ์สามชั้น หูบายศรี เป็นของวัดอินทรามนะครับ พิมพ์ด้านหน้านะจะเหมือนของหลวงปู่ภูวัดอินนะ แต่ด้านหลังจะเป็น รุ่นลูกศิษย์สร้างครับ พระครูสังวัดอินนะครับ ด้านหลังจะมีคล้ายๆรูปดอกจันนะ ด้านหน้าก็คือจะเหมือนของหลวงปู่ภูนะครับ ก็เป็นพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์สามชั้นนะครับ ของพระครูสังวัดอินนะครับ ก็ราคาเล่นหากันก็ น่าจะประมาณ พันกว่าบาทแค่นั้นนะครับ ตามพื้นที่อาจจะได้ สองสามพัน อะไรเงี้ยนะครับ ไกลนะครับ ต้องต้องไปขายที่กรุงเทพนะครับเนี่ย องค์นี้องค์นี้เอาแบ่งปันนะ ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับพระครูสั่งวัดอินนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เป็นพิมพ์อกคุดนะครับ ให้ดูมวลสารนะ เม็ดเบิ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ ปิดทองนี่คือเจ้าของน่าจะมาปิดทองเองนะครับ ไม่ใช่ปิดทองมาจากกุนะ เพราะว่า ทองเนี่ยมันอยู่บนคาบคาบกุ เห็นไหมเห็นไหม นี่ผมชี้ดู ทองตรงเนี้ย มันจะอยู่บนภาพกุ เนี่ย บนเนื้อพระบนคาบกุ ตรงนี้เนื้อสีน้ำตาลสวยมากนะครับเนี่ย ก็แสดงว่าเจ้าของเนี่ย อาจจะเอามาแปะทองในช่วงวันสงกรานต์วันปีใหม่หรือวันพระอะไรอย่างนี้นะครับ ติดหูนะครับ ติดหูนี่ งัดขึ้นก็จะไปโดนด้านด้านเศียรพระหน่อยก็จะเป็นรอยตรงนี้นะครับ องค์นี้ผมเอาเอ่อ สามร้อยนะครับสามร้อยนะครับ พิมพ์อกคุดสามร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ปกโพนะ ครั้งที่แล้วก็ได้มาเหมือนกันนะครับ ก็คือมาจากที่เดียวกันนั่นแหละมาพร้อมกันทั้งคู่หนึ่ง ก็มาปิดทองเก่าอีกทีนะครับนี่ คือพระนั้นมีคาบคาบกุมาอยู่แล้ว แล้วก็มาปิดทองได้มาบ้านเดียวกันนะครับนี่ เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ปกโพนะ มีคราบสีน้ำตาลบนพระ พระจะแอนหน่อยนะครับนี่ คือเนื้อไม่แห้งดีแล้วงัดขึ้นนะครับ ก็มีการ แอนตัวกันบ้าง ดูมีมิตินะครับ ดูมีมิติดีนะครับ พิมพ์ปกโพนะครับ ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้ก็ บ้านเดียวกันนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ สังกติมีหู แต่ยังไม่เป็นหูช้างนะ ถ้าเป็นหูช้าง ถ้าสังกติมีหูก็จะมี แยกเป็นพิมพ์ มีหูกับมีหูช้างอีกนะ เพราะตรงนี้จะมีหูช้าง แล้วก็มีฐานฐานแคบฐานกว้างฐานเล็กฐานใหญ่ ตรงนี้มีขอบนะครับ ขอบ ขอบบังคับพิมพ์นะครับนี่ คาบกูเยอะนะครับองค์นี้คาบกูเยอะ ด้านหลังนี่โอ้ย เนื้อสวยมากเลยนะครับนี่นะครับนี่นะครับ ได้มาใหม่เลยนะครับองค์นี้นะครับ พร้อมๆกันนะครับ เมื่อสองสามวันนี้ครับมันมาดเลยนะครับ องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับผมเอาสามร้อยนะครับสามร้อยพร้อมส่งนะครับ ในการต่อไปนะครับ อันนี้จะโตหน่อย อันนี้ออกวัดสุทัศน์นะครับ เอ่อ ผมจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้ละให้ดูเนื้อมวลสารก่อนแล้วกัน มวลสารละเอียดเลยนะครับ ออกวัดสุทัศน์นะครับในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อย นะครับ พิมพ์นี้ก็จะมี ของวัดสุทัศน์กับหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์จะเหมือนกันนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนี่ยก็จะเป็นรูปรูปของหลวงพ่ออยู่ด้านหลังนะครับ อันนั้นก็จะเป็นแบบนึงแต่ถ้าเป็นหลังเรียบนี่ก็คือ ของวัดสุทัศน์ เนื้อจะแบบลึกมากนะครับ เนื้อเกือบ แบบ ยุคเกือบหลวงปู่นาคหลวงปู่หินเลยนะครับวัดระฆังนะครับ มวลสารหลัก ก็จะมีผงของวัดระฆังด้วยนะครับ ขอบเห็นอย่างนี้ขอบเรียบๆนี้คือถูกฝนนะครับ เนี่ยฝน ฝนเพื่อใส่กรอบสแตนเลสเนี่ยเขาจะฝนอย่างเงี้ย ฝนกับหินอย่างเงี้ยครับ เราก็ไปวัดกับกรอบสแตนเลสเพราะว่าพิมพ์พระทรงแบบเนี้ยใหญ่ๆเงี้ย ไม่มีหรอกครับที่จะใส่กรอบได้เลย เป็นพิมพ์ที่ไม่มาตรฐานนะ คราวนี้กรอบเขาก็จะไม่ค่อยทำมานะถ้าจะไปสั่งตัดกรอบมันก็จะแพงนะครับ ไปใส่กรอบอะไรยี่สิบสามสิบดีกว่านะครับ ฝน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 เอาแล้วก็ใส่ให้ร้านฝนให้ อันนี้คือสภาพใช้มานะเนี่ยมีรอยฝนใส่กรอบสภาพใช้มาเลย องค์นี้ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะวัดสุทัศน์นะครับ รายการต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวด หูขีด ตรงคอนะครับมี มีเส้นนะแต่มองไม่เห็นเท่า ชัดเท่าองค์เมื่อวานนะเพราะว่านี่นี่มีเส้นอยู่ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีนะครับ องค์นี้มีรอยหลุดของมวลสารตรงนี้นะครับตรงแก้ม หูนะครับ องค์นี้ไม่ใช่พิมพ์หูขีดนะ แต่ด้านบนมีขีดนิดนึง ลางๆแล้วก็เป็นหลายจุด แต่ไม่ใช่หูขีดข้างนี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ หน้าโหนกๆตาลึกๆจมูกโด่งปากแบะๆใหญ่ๆนะครับ ก็นี่ครับฐานบัวคมชัดมากนะครับ แร่กิมเซียวนะครับแวววับเลยนะครับด้านหลังนะครับ องค์นี้ก็จะมีตำหนิตรงข้างแก้มหน่อยก็คือ รอยเนื้อว่านหลุดไปนะครับเนื้อว่าน แต่ว่าไม่เป็นไรนะถ้า พี่ๆสนใจเนี่ย เราเอาเทียนหรือว่าอะไรผสม ผงอะไรก็ได้อุดเข้าไปนะครับ ผงอิทิเจผงของพระที่แตกหักได้นะ เอาเทียนนะครับเทียนเทียนเหลวๆหน่อยอุดเข้าไปนะครับ ก็จะสวยสมบูรณ์เหมือนเกิดเดิมนะครับ องค์นี้ผมเอาสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ มีตำหนิตรงนี้หน่อยแค่นั้นนะครับ รายการต่อไปนะครับ ผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณ พระผงสุพรรณเป็นเนื้อดินนะครับ พระกุนะครับนี่ รอยตัดนี่สวยเลยนะครับ องค์นี้เดี๋ยวเอาแบ่งปันนะครับราคาเบาๆนะครับราคาเบาๆนะครับ ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับพระองค์นี้สวยนะครับสวยนะครับสวย ถือว่าสวยนะครับ สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญ เหรียญ เอ่ออันนี้ได้เหมามาประมาณ น่าจะ กลางเดือนที่แล้วนะครับเหรียญเนี้ย เหมามาพร้อมชุดเหรียญเหรียญเพียบเลย มีแต่เหรียญทั้งนั้นเลยแล้วผมก็ยังไม่ค่อยได้เอามาลงเลยเหรียญก็ทยอยมาลงทีละนิดนะ อันนี้คงจะเป็นห่วง ห่วงแบบไม่ใช่ห่วงเงินนะ เป็นห่วงสแตนเลสที่เขาคงใส่แล้วแขวน กลัวหลุดไปนะครับ <coughs> องค์นี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ สองสี่หกเก้านะครับ แต่ว่าองค์นี้นะจะบาง องค์นี้เป็นเขาเรียกบล็อกเสี้ยนตองนะครับบล็อกเสี้ยนตอง ด้านหลังจะเป็นเสี้ยนเต็มเลยนะครับวิ่งเต็มเลยนะครับ สวยนะครับองค์นี้สวย องค์นี้ผมยังไม่ได้ ล้างเลยนะครับเนี่ย ล้างเอาคราบ คราบอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ถ้าล้างออกผมว่าน่าจะน่าจะสวยนะครับ แต่ว่าวิธีการล้างเนี่ยมันต้อง ละเอียดนิดนึงนะครับ เหรียญบางมาก เหรียญบางมากนะครับบางมาก วิธีการล้างเนี่ยต้องต้องละเอียดหน่อยนะครับต้องบางทีต้องใช้น้ำอุ่นนะครับไม่ใช่น้ำร้อนนะครับ ก็ออกอาจจะออกไม่หมด เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะ หลุดไม่ว่ากันนะครับหลุด หลุดก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า แบ่งปันนะครับแบ่งปันกำไรกันนะครับอันนี้ ที่จริงก็กะจะเก็บไว้นะแต่ก็ เอามาออกต่อก็ได้นะครับ พอมีกำไรนิดหน่อยนะครับ พอได้ค่าน้ำมันค่า ถ้าหลุดไปก็ ยินดีกับผู้ครอบครองนะครับยินดีกับผู้ครอบครองนะครับ องค์นี้ผมผม ผมยังไม่ได้เช็คเลยนะ จับไปจับมาเห็นมันเสี้ยนคมชัดดีจังนะครับตรงสื่อก็คมชัด ผมเอา หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน พร้อมส่งนะครับเหรียญนี้นะครับ สวยนะครับ รายการต่อไปนะครับ เหรียญอีกแล้วนะครับ เหรียญนี้ก็สวยเหมือนกันนะหูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกนะครับ นี่เป็นเหรียญ รูปประติมากร คณะ พ่อวัดบ้านแหลมนะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ สวยเหมือนกันนะครับสวยนะครับนี่ พอ พอสวยนะครับ เหรียญนี้เอาหกร้อยนะครับหกร้อยนะครับหกร้อยพร้อมส่งนะครับนี่ หน้าตายิ้มแย้มนะครับ รายการต่อไปนะครับ ปิดตานะครับหลวงพ่อเงินวัด วัดบางคลานนะครับนี่ วัดบางคลานกับวัดห้วยเขนนี่พิมพ์ทรงจะคล้ายๆกันนะครับ เนื้อออกจะเป็นคล้ายๆเนื้อขุยปูอย่างนี้นะครับ หงเล็กมาก เล็กกับเล็กพอๆกับเอ่อ เม็ดข้าวเม่ากับเม็ดน้อยหน่าเลยนะครับเนี่ย เล็กมากจริง ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับหลวงพ่อเงินนะครับสองร้อยห้าสิบเป็นเนื้อดินนะ เนื้อดินเผานะครับ รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อจงนะครับออกวัดคอกหมูนะครับนี่รอย ประกบข้าง องค์ที่แล้วนี่เปิดไปน่าจะสามร้อยห้าสิบนะ องค์นี้เดี๋ยวเอาแบ่งปันนะครับราคาเบาๆกันดีกว่า ราคาเบาๆนะครับ แบ่งปันนะครับ หลวงพ่อจงวัดคอกหมูเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ น้ำทองกระจายนะครับ คาบเบ้าดำๆนะครับ ผมเอาราคา สองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ อาจจะไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนตอนเช้าจะติดธุระก็เลยรีบมาทำคลิปนะครับ องค์นี้เป็น วัดลังสีนะครับเป็นพิมพ์เล็ก วัดลังสีพิมพ์เล็กนี่องค์นิดเดียวนะครับไม่ได้ใหญ่ ถ้าเทียบกับเหรียญนะครับเหรียญบาทนี่ครับ เลี่ยมทองกำลังสวย วัดลังสีพิมพ์เล็กนะครับ เนื้อนี่วัดพับเลยนะครับเนี่ย ลงรักปิดทองเก่า ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับเป็นพิมพ์หลังแบบ แต่ว่าองค์นี้พิเศษนะครับพิเศษ พิเศษใส่ไข่นะครับ ให้ดูเนื้อนะครับ เนื้อองค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะ เนื้อสำริดนะครับนี่ ออกสำริดนะครับเป็นโลหะสำริดนะครับ ไม่ค่อยได้นะครับปกติได้ตะกั่วกับเนื้อผงนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ จะเป็นพิมพ์หลังแบบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ